สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วนะครับลูกค้าวันนี้ผมมีรถสวยๆมานำเสนอลูกค้าอีกแล้วนะครับเป็น Honda Civic Dimension ปี 2001 1.7 ออโต้นะครับตัวท็อปนะครับผม คันนี้ตัวท็อปนะครับ 1.7 ออโต้ตัวท็อปนะครับลูกค้า นะครับเดี๋ยวพาไปชมรอบคันกันเลยนะครับ สีสวยๆครับ สีสวยๆเดิมบางนะครับ ไม่เคยแกะทำสีสักชิ้นนะครับคันนี้ลูกค้า เห็นไหมครับ นี่ครับ สีไม่งอกไม่ร่อนนะครับ สีไม่งอกไม่ร่อนสักชิ้นนะครับนี่ครับ ไฟท้ายครับไฟท้ายสวยๆไม่แตกไม่กรอบนะครับผมนี่ครับ สติกเกอร์อะไรอยู่ครบนะครับ สวยๆเลยครับกระจก Honda เดิมโรงงานทุกบานนะครับผมนี่ Honda เดิมโรงงานนะครับ หลังคาครับไม่งอกครับคิ้วอะไรอยู่ครบแล้วครับกันส้มกันสาดครับผม คิ้วอะไรอยู่ครบครับคิ้วเลสอย่างดีนะครับตัวนี้ดูนะครับสีครับ สีสวยมากครับ การันตีให้นะครับไม่เคยทำสีนะครับคันนี้ นี่สวยๆครับไฟหน้าเปลี่ยนเป็นโคมดำให้แล้วนะครับ โคมดำแต่งนะครับนี่ครับ สีฝากระโปรงครับไม่งอกไม่ร่อน ภาษี67ครับเรียบร้อย หลังคาครับ ลูกยางอะไรครบนะครับลูกยางขอบกระจกส่วนมากตัวนี้ Civic จะหายนะครับ จะกรอบจะร่อนนะครับตัวนี้อยู่ครบเหมือนเดิมครับ แม็กคอ17ครับลูกค้าแม็กคอ17 ABS 4ล้อนะครับดูสีครับ ดูสีรอบๆสีสวยมากครับ สีเปลือกมังคุดนะครับนี่ครับ ABS 4ล้อครับ แม็กคอ17นะครับ ป้ายก็สวยๆครับ ป้ายก็สวยๆนี่ครับ กระจก Honda เดิมโรงงานทุกบานครับนี่ครับ Honda ครับ กระจก Honda เดิมโรงงานทุกบานอันนี้มอก Honda อยู่ครบนะครับ นี่ครับกระจกข้างไม่มีร่อนนะครับ หมุดอะไรอยู่ครบนะครับ หมุดจับหัวน็อตอยู่ครบครับผมนี่ กันสาดรางน้ำอยู่ครบนะครับนี่ครับดูเลยครับสวยๆครับ กระจกไม่แตก ไม่อะไรนะครับเดิมๆครับทางบานนะครับ เดี๋ยวพาดูภายในกันนะครับลูกค้า นี่ ภายในก็สวยๆครับแผงประตูครับ ดูแผงประตูนะครับ ดูซอกทุกซอกครับผม เดิมเดิมสนิทครับผม ตัวนี้เช็คลมยางนะครับตัวนี้ก็เช็คลมยางครับ นี่อยู่ครบหมดครับ นี่ครับ นี่ครับหัวน็อตไม่เคยแกะสักตัวครับ บางตัวมาช็อกอยู่ครบนะครับหัวน็อตครับ นี่ แผงประตูสวยๆนี่ครับ ภายในแอร์แบ็กคู่หน้านะครับแอร์แบ็กคู่กระจกข้างปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้ลูกค้า ตัวนี้เม็ดอาร์ครางน้ำอยู่ครบนะครับ สวยๆเลยนะครับไม่เข้าไม่คว่ำแน่นอนครับ ไม่เข้าไม่คว่ำแน่นอนครับคันนี้ นี่ครับ หลังคาสวยๆครับ กันศาสตร์ซีวิคครับ ดูด้านหลังนะครับนี่ ด้านหลังก็สวยๆครับ เบาะหนังนะครับ เบาะหนังไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดไม่แตกนะครับดูแผงหลังครับนี่ แผงหลังสวยๆนะครับ ที่พักแก้วที่วางแก้วใช้ได้ครบนะครับเนี่ยพับนะครับ ข้างหน้าจะเป็นมีที่พักแขนคนขับนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นกันนะครับ เนี่ยสวยๆไฟท้ายไม่แตกไม่กรอบแล้วนะครับลูกค้าเดิมรักษาดีมากครับ ลูกค้าเดิมรักษาดีมากเก็บหมดครับหายห่วงครับ ลูกค้าเดิมรักษาดีมากครับดูครับ เบาะครับดูไม่แตกไม่อะไรจะ ชิ้นนะครับนี่ครับ นี่ครับ หลังคาครับหลังคาใสยิกเลยครับ หลังคาใสยิกนะครับ ดูครับครอบเลสอะไรอยู่ สวยๆเลยนะครับ นี่ Honda ครับ กันศาสตร์ซีวิคเดิมครับดูครับคิ้ว เลสอยู่ครบนะครับ ดูแผงประตูครับ นี่ สวยๆเลยครับลูกค้าแผงประตูครับ ดูนะครับ ดูซอกนะครับนี่น็อตไม่เคยขยับสักตัวครับบานพับครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับคอนโทรลหน้าไม่แตก ไม่ฉีกไม่ร่อนนะครับ นี่ ซอกประตูนะครับสวยๆครับ อยู่ครบทุกตัวครับลูกค้านี่ครับ เกียร์ออโต้นะครับ เครื่อง 1.7 ประหยัดน้ำมันนะครับตัวนี้นี่ครับ สีสวยๆเดี๋ยวพาดูกระโปรงท้ายมันท้ายนะครับ กระโปรงท้ายก็ใสกิ๊กนะครับลูกค้า เนี่ยที่เปิดครับยังอยู่ครบนะครับ เปิดท้ายเปิดน้ำมันเปิดฝากระโปรงหัวจับอะไรอยู่ครบนะครับลูกค้า หัวจับอยู่ครบเลย ครับ กระโปรงท้ายครับสวยๆเนียนๆไม่เคยแกะเหมือนกันครับ น็อตไม่ขยับนะครับ น็อตไม่ขยับสักตัวครับ4ตัวครับดูเลยครับ นี่ ดูรางน้ำครับ รางน้ำเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบนะครับไม่เข้าไม่คว่ำแน่นอนครับนี่ครับ ดูครับ เม็ดอาร์คครับ หมดอะไรอยู่ครบครับรางน้ำครับสวยๆครับดูด้านท้ายครับกว้างๆนะครับ ไม่เคยแกะเคยแกะแน่นอนครับนี่ดูท้ายนะครับยางอะไรแม่แรงอยู่ครบนะครับ ท้ายพื้นสวยๆครับ ไม่เคยแก๊สแน่นอนการันตีให้ครับ ในเล่มไม่มีในรถไม่เจาะนะครับ สวยๆครับเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้น่าใช้นะครับลูกค้าเครื่อง 1.7 นะครับประหยัดนะครับ 1.7 ออโต้นะครับตัวนี้ ดูนะครับ ดูฝากระโปรงครับ สติกเกอร์เลเวลเดิมโรงงานอยู่ครบครับนี่ครับอยู่ครบทุกตัวครับ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับ ดูแก้มข้างครับน็อตไม่ขยับนะครับ ดูแก้มข้างมาเลยนะครับตัวนี้เพจครับ เพจเดิมนะครับเพจ Honda เดิมโรงงาน น็อตไม่เคยขยับนะครับดูคานหน้าครับ คานหน้าสติกเกอร์มอกอยู่ครบครับ ดูนะครับ นี่สติกเกอร์เลเวลเดิมโรงงานอยู่ครบครับ ฝาปิดฝาอะไรอยู่ครบนะครับปั๊มครับ ไม่แตกไม่หักไม่กรอบนะครับดูนะครับ น็อตไม่เคยขยับครับข้างครับด้านข้างนะครับ สวยๆครับห้องเครื่องแห้งๆครับ เลขเครื่องตรงเป๊ะตามเล่มนะครับ เลขตัวถังครับนี่ครับ เลขตัวถังไม่ตอกมาแน่นอนครับห้องเครื่องนิ่งๆนะครับ เดี๋ยวพาฟังเสียงห้องเครื่องกันนะครับ แชะเดียวนะครับ เปิดแอร์นะครับลูกค้า พัดลมแอร์ทำงานปกติครับแอร์เย็นเจี๊ยบครับ การันตีให้ครับ ดูเสียงพัดลมแอร์นะครับ นิ่งๆเลยครับ ไม่ไอไม่ควันนะครับ เงียบกิ๊บครับช่วงลมช่วงล่างแน่นกิ๊ก การันตีเลยครับลูกบงลูกหมากไม่มีดังครับ เผาคงเผาขับ เผาขับเงียบกิ๊บ ช่วงล่างเงียบกิ๊บ โช้ค บูทโช้คอะไรลูกค้าเดิมรักษาดีมากครับโอเวอร์ฮอนมาใหม่นะครับ เข้าโค้งนิ่มๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาดูภายในอีกรอบนะครับผม นี่ครับภายในสวยๆครับสะอาดมากนะครับดูนะครับ ดูเสาครับนี่ มันกันแดดเดิมโรงงานครับมีกระจกนะครับภายในเก๋งครับผมลูกค้า ภายในเก๋งออกทุกตัวนะครับ มันกันแดด แอร์แบ็กคู่นะครับ ดูครับที่พักกุ้งพักแขน อะไรอยู่ครบนะครับนี่ครับหลังคาใสๆครับ อยู่ครบนะครับ ดูครับ นี่ที่พักแขนนะครับยังอยู่นะครับ จะได้ครับ นะครับ ระบบ AC ทำงาน อันนี้ไฟตัดมุ่งตัดหมอกด้านหลังใช้ได้ครบนะครับที่จุดบุหรี่ใช้ได้ครบนะครับ ดูครับ ไมล์คันนี้วิ่ง180,000นะครับ180,000แท้นะครับไม่กลับไม่กอแน่นอนครับ สวยๆอย่างนี้ไม่กลับไม่กอแน่นอนครับ รถไม่ค่อยได้ใช้นะครับเดี๋ยวครับ จอ เล่นหนัง YouTube ได้นะครับเนี่ยครับ ใช้ได้ครบนะครับ เล่มสวย book service คู่มือการใช้อยู่ครบนะครับ ลูกค้าคันนี้ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูนะมันรูดยากนิดนึงอึ๊บ นี่ครับ หนังสือคู่มือการใช้อะไรอยู่ครบนะครับนะครับ อันนี้ก็ Honda นะครับ ดูนะครับ อยู่ครบทุกตัวครับ ภาษี67ครับ คันนี้หมดพฤศจิกานะครับลูกค้าเนี่ย สวยๆนะครับ ดูกระจกไฟฟ้ากันนะครับ ข้างนี้ออโต้นะครับ กดครั้งเดียวนะครับ ใช้ได้ครบนะครับ นะครับ สวยๆนะครับ ดูข้างด้านนี้กันนะครับ จะได้ครบปกตินะครับ ไม่180,000แท้เดิมโรงงานนะครับ ไม่180,000แท้เดิมโรงงานไม่กลับไม่กอครับ ช่องแอร์อะไรสะอาดมากนะครับ ช่องแอร์ครับ ดูครับสวยๆครับ ไม่แตกไม่ร่อนแน่นอนครับ ช่องแอร์ครับ ไม่แตกไม่หักนะครับ ใช้ได้ครบนะครับ เลื่อนซ้ายขวาอะไรใช้ได้ครบนะครับ นี่ครับ อยู่ครบนะครับ อันนี้ ล็อก3บานหลังยังใช้ได้นะครับนี่ล็อกแล้วนะครับ กดไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ ดูนะครับ ถ้าปลดล็อกนะครับนี่ปลดล็อก ลงปกติใช้ได้ครบนะครับ คันนี้ใช้ได้ครบทุกตัวนะครับ ดูนะครับ ดูครับเครื่องนิ่งๆเลยครับ ระบบแอร์พัดลมทำงานปกตินะครับ ดูครับนิ่งๆครับ นิ่งมากครับ เงียบกริบเลยครับ ไม่เคก ไม่เคกไม่ไอไม่ควันนะครับ สวยๆนะครับลูกค้า ผมขอเปิดราคาเลยนะกันนะครับคันนี้ผมขายอยู่ที่ 85,000 บาทนะครับ ลูกค้า 85,000 บาท ถ้าจะผ่อน จัดให้ได้ครับงวดอยู่ที่ 1,500แต่ต้องดาวนะครับ ลูกค้า เพราะว่ายอดจัด ลดลงนะครับ ช่วงนี้ครับ เพราะว่าหนี้เสียเยอะครับ คันนี้สดนะครับ สดคุยกันได้ครับ ผมเปิดราคาที่ 85,000พร้อมใช้สวยๆอย่างนี้ หายากครับลูกค้า พร้อมป้ายนะครับ แถมป้ายไปให้ด้วยครับ2223นะครับ นี่ครับป้ายสวยๆนะครับ จัดไปครับ พร้อมโอนให้ครับ พร้อมป้ายนะครับ โทรมาหาผมครับ คุยง่ายจบง่ายแน่นอนครับ ตามตูมรถบ้าน 0934574449 ยินดีบริการลูกค้าทุกท่านครับ